คุณเป็นมนุษย์ที่เรียกตัวเองเป็นสัตว์ประเสริฐอย่างนั้นเหรอที่ทำแบบนี้ คุณทำร้ายชีวิตของสัตว์ตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่มีทางสู้อะไรเลย สวัสดีครับแฟนรายการ Live Talk นะครับทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเรามีนัดกันที่เพจของอาจารย์จักรนะครับแล้วก็ชมไปพร้อมๆกันที่ Facebook ของจักรพันธ์ชูเพชรแล้วก็ที่เพจของรสดรจักรพันธ์ชูเพชรอีกอันหนึ่งแสดงว่ามีทั้งหมดสามช่องทางนะครับที่เราจะพบกันได้นะครับกับรายการ Live Talk ที่เราจะมาพูดคุยกันทุกวันจันทร์ทุกวันศุกร์นะครับ ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณนะครับทักทายกันหน่อยนะครับสำหรับแฟนรายการนะฮะอยู่ที่ไหนกันสัญญาณชัดเจนมากน้อยแค่ไหนเสียงเป็นอย่างไรห่วงแต่เรื่องเสียงนะครับภาพตอนนี้ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ห่วงว่าเสียงนั้นท่านได้ยินไหมชัดเจนดีไหมนะครับนะฮะคุณลาวันสวัสดีนะครับคุณทิติวัฒน์นะฮะจากอรัญยิกสวัสดีนะครับอรัญยิกอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับ คุณแอนโซโรคนไกลอยู่ไกลไกลนะครับคุณกุ้งมาแล้วจากรังสิตนะฮะ คุณพงพรนะครับสวัสดีเช่นกันนะครับนะทักทายกันมาหน่อยนะครับอยู่ที่ไหนกันอย่างไรคุณพงพรส่งดาวให้แล้วห้าสิบดวงขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะฮะคุณสาสีชานะครับนครปฐมที่ทองศูนย์มาแล้วโอ้ขอบคุณจริงๆนะครับคุณกมลพันธ์ครับพิษณุโลกนะคนใกล้กันนะฮะ คุณ เปมิกาครับนะฮะสวัสดีนะครับคุณมิ้งอ่า สวัสดีครับคุณพรทิพาจากตรังนะฮะโอ้ตัวนี้ที่ตรังหมูย่างตรังคงได้รับผลกระทบแน่ๆเลยใช่ไหมครับนะฮะ ยอดระยองมาแล้วแชร์ให้เราด้วยขอบคุณมากคุณแอนสโรบอกว่าชัดเจนขอบคุณครับทองปลิวมาแล้วอาทองปลิวอยู่ที่ไหนหนอวันนี้นะครับนะฮะ พี่โอมาแล้วเสื้อสวยมากค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยครับเสื้อยืดงานวิจัยพูดถึงสันป่าตองที่เชียงใหม่นะครับคุณการ่านะชลบุรีนะครับสวัสดีครับคุณอารีจากจันทบุรีเสียงชัดเจนเนาะคุณพัชยาเสื้อสวยอีกแล้วขอบพระคุณมากๆครับผม คุณปายจริวอาจารย์ชมและแชร์จากอังกฤษเสื้อสวยวันนี้ขอบคุณมากเลยมีคนชมเสื้อหลายคนเลยนะครับคุณเป็นพิมิกาบอกว่าสุราษฎร์ชัดแจ๋วคุณยุพาวันดีนะครับ I am สองวันสองสองอ๋อ เฮ้ยแต่คุณจากแพร่นะครับคุณ I am จากแพร่ คุณศรีสมานถักโคเชโอ้ถักโคเชเก่งมากเลยคุณจินครับสวัสดีครับคุณมุพอเสื้อสวยมากขอบคุณมากครับสอเพชรอีสานสวัสดีครับวันนี้มาทันโหดีใจมากครับจากอำนาจเจริญเสียงชัดเจนดีเอาเลยครับขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกท่านที่เข้ามาทักทายแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เสื้อตัวนี้หาซื้อไม่ได้นะครับเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อของทีมวิจัยนะฮะที่เขาทำวิจัยกันแล้วก็มอบให้กับทางผู้ที่เขาอยู่ในวงของงานวิจัยก็เลยเอามาใส่นะครับขอบคุณสำหรับคำชมนะครับ วันนี้นะฮะขออนุญาตพูดเรื่องที่มันอัดอั้นตันใจเนาะ ผมกลับมาจาก ธุรภารกิจข้างนอกเมื่อตอนสักเที่ยงเที่ยงเมื่อกลางวัน ผมเปิดทีวี นะฮะผมไม่ทราบว่ามีใครติดตามข่าวนี้กับผมหรือเปล่าไม่ได้ตั้งใจจะเปิดดูข่าวแบบนี้เลยนะครับแต่พอเปิดข่าวออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะพอดีเลย เป็นภาพการชุมนุมประท้วงวันนี้ครับนะของกลุ่มที่มาชุมนุมประท้วง ไอ้การชุมนุมประท้วงเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องปกติและผมก็ได้ เคยพูดในรายการหลายครั้งแล้วว่าการชุมนุมประท้วงคือการเมืองบนท้องถนนเนี่ยมันจะทวีความรุนแรงขึ้น หลังจากปีใหม่ นะฮะเพราะว่าช่วงจังหวะเวลามันน่าจะเป็นอย่างนี้แหละครับยิ่งเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ หมูแพงสินค้าอื่นก็แพง มันเป็นความแพงที่เกิดขึ้น เป็นรอบของมันเพราะว่าใกล้จะถึง ตรุษจีนแล้วนั่นเป็นเหตุผลหนึ่ง แต่การขึ้นเนี่ยมันมาเข้ากับจังหวะเวลาที่ ทุกอย่างมันมันถูกบิ้วอารมณ์มาว่าสินค้าแพงอยู่ก่อนแล้วมันก็เลยทำให้รู้สึกยิ่งกดดันยิ่งเครียดเอาละเรื่องนั้นผมไม่ได้จะพูดวันนี้หรอกครับ ประเด็นผมจะพูดคือผมเห็นการชุมนุมประท้วงวันเนี้ย เปิดทีวีมาปั๊บเห็นภาพการชุมนุมประท้วงที่ผมรับไม่ได้ วันนี้จิตใจผมหมกมุ่นเวียนเวียนวนอยู่กับเรื่องแบบนี้ทั้งวัน ภาพการชุมนุมประท้วงมันขึ้นมาในสมองตลอดเวลา จนผมตั้งใจจะเขียนกลอน ตั้งใจจะเขียนเพื่อจะมาอ่านในวันนี้ สารภาพเลยครับ ว่าผมเขียนไม่จบ และผมก็เขียนต่อไม่ได้จริงๆคงต้องขอเวลาอีกสักนิดหนึ่ง คงเขียนจบ เพราะพอนั่งเขียน แล้วภาพมันก็ขึ้นมาให้เห็น มันก็เจ็บปวด ถูกต้องครับคุณพัชยาครับ ข่าวเอาหมูมา ชุมนุมประท้วงผมกำลังพูดประเด็นนี้ใช่ครับ ผมรู้สึกว่าเป็นการชุมนุมประท้วงที่เลวร้ายที่สุด ที่ผมเคยเห็นมา ผมรับไม่ได้นะครับกับการที่ชุมนุมประท้วงแล้วเอาสัตว์ มาใช้เป็นเครื่องมือในการชุมนุมประท้วง แล้วมันใช้คำว่าเดนของความรู้สึกจริงๆนะครับ กับการที่เอาลูกหมู ซึ่งอายุ คงไม่กี่วันเนี่ย เอามาเอามาร่วมในการชุมนุมประท้วง ผมไม่ทราบว่า ใคร มีความรู้ด้านกฎหมายเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนก็อยากให้นำเรื่องนี้ไปผมอยากให้มีการฟ้องร้องเรื่องการทรมานสัตว์นะครับ ทำได้หรือเปล่าผมไม่ทราบถ้าทำได้ช่วยเถอะครับ จะได้ไม่เป็นแบบอย่างแบบนี้อีก ขอพูดแรงๆตรงๆว่าเลวมากครับ การที่คุณเอาลูกหมูตัวเล็กๆมา เอามาประท้วงแบบนี้เพียงเพื่อตอบสนองตัณหาของตัวเอง สนองกิเลสของตัวเอง ทำได้ยังไงอ่ะ คุณหลอกลูกคนอื่นมาชุมนุมประท้วงคุณหลอกเยาวชนออกมาชุมนุมประท้วง ยังพอรับได้ครับ ยังคำว่าพอรับได้เพราะ คนก็คือคนสามารถตัดสินใจอะไรบางอย่างได้สามารถจะปฏิเสธได้ ก็ไม่ได้พึงใจนะครับที่การหลอกเด็กมาชุมนุมประท้วงแต่ครั้งนี้มันเลวยิ่งกว่าครับ คุณไปเอาสัตว์ ซึ่งมันมันไม่สามารถที่จะโต้แย้งโต้เถียงหรือขัดขวางอะไรคุณได้เลย คุณซื้อลูกหมูมา แล้วคุณขนมันมาเนี่ยตอนที่คุณเอามันมาเนี่ยเอามันมาพรากมันมาจากแม่มันเนี่ย คุณเอามันมาอย่างไร คุณได้ดูแลมันไหมระหว่างการเดินทาง คุณเอาสีทาลงไปพ่นลงไปบนตัวมันอีก อากาศร้อนแบบนี้ ระหว่างทางคุณให้น้ำมันไหมคุณให้นมมันไหมคุณให้ข้าวมันไหม ผมเห็นเสียงกรีดร้องของลูกหมูซึ่งเป็นสัตว์ตัวเล็กๆมันกรีดร้องแววตามันหวาดระแวงมันกลัว ท่ามกลางคนรอบข้างที่คน รุมกันอยู่ไม่รู้ใครเป็นใครไหนจะแฟลตไหนจะเสียง กับสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่เพิ่งคลอดออกมาลืมตามองโลก กลิ่นอายของนมแม่มันยังติดอยู่ที่ปากมัน แววตาแห่งความหวาดระแวงความกลัว มันคงหวีดร้องสุดชีวิตของมัน คุณเป็นมนุษย์ที่เรียกเรียกเป็นสัตว์ประเสริฐอย่างนั้นเหรอที่ทำแบบนี้ คุณทำร้าย ชีวิตของสัตว์ตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่มีทางสู้อะไรเลย ผมย้ำอีกครั้งครับเลว เลวมากด้วย มีวิธีการชุมนุมประท้วงมากมายเต็มไปหมดที่คุณจะทำ คุณจะทำอะไรก็ได้ คุณก็ทำไปสิ แต่การที่คุณไปเอาลูกหมู ผมเนี่ยเคยเลี้ยงหมูมา เลี้ยงแบบบ้านๆเคยเล่าให้ให้ผู้ชมในรายการฟังอยู่แล้ว เห็นตัวหมูขนาดนี้ผมรู้เลยว่ามันยังติดแม่มันอยู่ด้วยซ้ำไป มันยังอ่อนต่อโลกเกินไป เวลาเขาจะเอาลูกหมูไปเลี้ยงเนี่ยเขาจะขนมันอย่างดีดูแลมันอย่างดี เพื่อเอาไปเลี้ยงถึงแม้มันจะถูกเลี้ยงมาเป็นอาหารในวันหนึ่งข้างหน้า แต่เขาไม่ได้ทรมานมันแบบนี้นะครับ และเป็นการทรมานที่อยู่บนพื้นฐานของความเห็นแก่ตัว ของกิเลสที่หวังจะได้อำนาจ สมองคุณมีเท่านี้เหรอ มนุษย์อย่างพวกนี้เหรอ ที่จะมาเป็นผู้นำ สมองของมนุษย์กลุ่มแบบนี้เหรอ ที่แยกแยะไม่ออกแม้กระทั่งว่าชีวิตและความทรมานของสัตว์ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยเนี่ย คุณทำไม่ได้ยังไง ผมเห็นภาพของลูกหมูที่มันมันเดินมัน มันแปลกที่มันไม่รู้จะไปทางไหนมันไม่รู้จะทำอย่างไร มองไปรอบตัวก็มีแต่คนยืนห้อมล้อมอยู่ เสียงแฟลชเสียง ลำโพงเสียงอะไรดังกดดัน มันคงหิว มันคงร้อน มันคงอยากอยู่กับแม่มัน วันหนึ่งข้างหน้ามันต้อง สังเวยชีวิตเพื่อมาเป็นอาหารของมนุษย์และคุณยังมาใจร้ายกับมันนะตอนนี้ทำไม ผมรับไม่ได้นะทำแบบนี้ และผมก็เชื่อ ว่าแฟนคลับของอาจารย์แฟนรายการของอาจารย์ รับเรื่องนี้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ และพอคุณประท้วงเสร็จชุมนุมเสร็จคุณจัดการกับหมูพวกนี้ยังไง คุณดูแลมันยังไง คุณเอามันไว้ไหน คุณทรมานมันเกินไป คุณใจร้ายกับมันเกินไป ที่ผ่านมาเนี่ยพ่นสีสาดสี จุดไฟเผา ยิงระเบิด ทำร้ายทำลายข้าวของมันก็เลวร้ายมาพอแล้วนะครับ เพราะนั่นคือการทำลายทรัพย์สินที่มาจากภาษีของประชาชน ทำลายความสงบเรียบร้อยของประเทศชาติ แต่ครั้งนี้ ผมว่าผม ผมไม่พูดไม่ได้ ผมนั่งเขียนกลอนวันนี้ผมสารภาพผมเขียนไม่จบเลยนะฮะเขียนแล้วภาพลูกหมูตัวนั้นมันมันผุดขึ้นมาในสมองผมแล้วผมรู้สึกว่าโหมันอำมหิตจริงๆเลยนะ ไม่อยากจะเชื่อ ว่านี่คือการกระทำของคนที่แทนตัวเองว่ามนุษย์นะ นี่คนทำเหรอครับ ใจร้ายโหดร้าย ถ้าภาษาทางกวีเรียกว่าเป็นเดน เป็นเดนมนุษย์ วันนี้ใครจะเอาคลิปผมไป แล้วไปฟ้องผมหรืออะไรทำผมผมยอมหมดเลยครับ จะทัวร์ลงไงก็ช่างหัวมันเถอะครับผมไม่สนแล้วครับ แต่วันนี้ผมรู้สึกมันอัดอั้นใจผมรู้สึกว่ามันเกินไป ชีวิตใครใครก็รัก แต่คุณกำลังกระทำกับสัตว์ที่มันไม่มีทางที่จะต่อสู้อะไรได้ และมันเป็นสัตว์ที่ที่ยังเป็นสัตว์ตัวเล็กๆถ้าเป็นคนก็คือทารกนั่นแหละ หยิบมันมาเคยทุบถนอมมันไหม วางมันลงไป บนพื้นปูถนนอย่างนั้น พื้นปูนพื้นที่มันลาดยางมะตอยหรือพื้นปูนที่มันร้อนอย่างนั้น สัตว์ไม่ได้ถูกสร้างมาไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าในศาสนาไหนก็ตาม ผมเชื่อว่าต่อให้เป็นพี่น้องชาวมุสลิมที่เขาไม่บริโภคเนื้อหมูแต่เขาเห็นการกระทำแบบนี้ผมก็เชื่อว่าเขาก็รับไม่ได้ คนเราต้องมีความเมตตา และผมก็เชื่อพี่น้องที่เป็นคริสต์ก็คงรับไม่ได้ ผมว่าทุกศาสนาเพราะทุกศาสนาสอนให้เรามีจิตใจที่อ่อนโยน อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ใครเป็นต้นคิด ผมอยากรู้ไอ้สมองคนที่มันคิด อยากรู้ปัญญาของคนที่ลงมือทำ ระดับจิตมีแค่ไหน ระดับธรรมในตัวเองมีแค่ไหนอ่ะ คุณคิดถึงภาพแล้วเอาจิตใจตัวเองเข้าไปวางในจิตใจของลูกหมูตัวเล็กๆที่ชีวิตมันเพิ่งลืมตามาดูโลกแค่ไม่กี่วัน ยังอยู่ในช่วงของการที่อยู่กับแม่เขาต้องได้กลิ่นของแม่เขาต้องกินนมต้องกินน้ำต้องกินอาหาร พรากมันมา แล้วตอนขนมันขึ้นมาเนี่ยดูแลมันยังไง ผมไม่เชื่อว่าคุณดูแลมันอย่างดีในขณะที่ขนมันมาจนถึงที่ประท้วงเพราะคุณไม่ได้คิดจะเอามันไปเลี้ยงไง คนที่เขาจะเอาลูกหมูไปเลี้ยงเขาจะดูแลมัน มันร้อนไหมเพราะหมูมันเป็นสัตว์ที่ ไม่ชอบความร้อนอยู่แล้วมันต้องมีน้ำให้ต้องมีให้ร่างกายมันได้รับความเย็น ให้น้ำมันกินหรือเปล่าให้ข้าวมันกินหรือเปล่า และเอาสีพ่นลงไปบนตัวมันน่ะ คุณทรมานสัตว์จริงๆนะ ทรมานแล้วก็เหยียดหยามบนสัตว์ คุณไม่เห็นคุณค่าของคำว่าชีวิตเลยใช่ไหม ถ้าแบบนี้ คุณไม่มีวันได้ใจของคนที่จะไปร่วมการชุมนุมกับพวกคุณหรอก อำมหิตโฉดเลวดิบเถื่อนถ่อย ผมไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาพูด คุณฟาติมาบอกอิสลามห้ามทรมานสัตว์นั่นไง ผมเอง มีเพื่อนเป็นมุสลิมเยอะมากเพราะผมจบจากอยุธยาพี่น้องผม อยู่ที่อยุธยาเรามีเพื่อนพ้องน้องพี่เป็นมุสลิมมุสลิมไม่ทรมานสัตว์เพราะว่า อัลเลาะห์ไม่ อนุญาตให้เราทำแบบนั้นอยู่แล้ว แม้กระทั่งการที่จะ ฆ่าสัตว์มาเป็นอาหาร อัลเลาะห์ยังต้อง รับรู้เราต้องขอบคุณเราต้องมีกระบวนการมีวิธีการ คริสต์เองเขาก็เป็นแบบนั้นเขาก็สอนมาทุกศาสนาเลยครับ แต่ทำไม ไอ้พวกที่ทำพวกนี้ ไอ้หน้าเดิมๆพวกนี้ ที่พยายามจะบอกว่าตัวเองเป็นผู้ที่มีศาสนา มีความประเสริฐ ฉลาดกว่าคนอื่นเก่งกว่าคนอื่นอยากจะนำคนอื่น เรื่องแค่นี้ยังคิดไม่ได้เลย ถ้าเกิด คลิปที่ผมพูดออกมาทำออกมาวันนี้มันกระจายต่อออกไปจนทำให้ท่านที่มีอำนาจมีความรู้ สามารถดำเนินคดีเรื่องนี้ได้ทำเถอะครับ ผมขอเลยครับ ถ้าเรื่องนี้สามารถฟ้องร้องดำเนินคดีการทรมานสัตว์ได้ทำเถอะครับ อย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกขึ้นอีกเลย ถ้าเราไม่รีบดำเนินการไม่จัดการ มันจะกลายเป็นพฤติกรรมที่เลียนแบบกันไปทำกันไปอย่างนี้อีก คนทำควรได้รับ ผลที่ตัวเองทำ ผมปิดทีวีแทบไม่ทันเลยผมสารภาพเลยแต่มัน มันก็ยังเห็นอยู่ คุณจะประท้วงอะไรคุณก็ประท้วงไป แล้วไปเขียนมาคำว่าหนึ่งหนึ่งสองบนตัวหมูแล้วก็กากบาทลงไป ไม่มีปัญญาคิดเรื่องอื่นแล้วใช่ไหม รอยหยักในสมองมันไม่เหลือแล้วใช่ไหม มันมีเท่านี้จริงๆเหรอ และศีลธรรมในตัวสำนึกในตัวสำเนียกในตัวไม่มีเลยใช่ไหม โอ้ตายถ้าเป็นอย่างนี้ รับไม่ได้ วันนี้ต้องกราบขออภัย แฟนรายการจริงๆนะครับที่ผมอาจจะ พูด เรื่อง หนักๆไปสักนิดนึงมันมันรู้สึกแย่จริงๆมันรู้สึกสงสาร ผมใช้คำว่าสงสารจับใจเลยนะ ผมเนี่ย เติบโตมาผมเลี้ยงหมู ผมเคยอยู่กับมันเลี้ยงมันดูแลมันลูกหมูตัวเล็กๆผมรู้มันก็ไม่ต่างอะไรกับเด็กทารกหรอก สัตว์ทุกชนิดมันก็คือสิ่งมีชีวิตมันก็รักชีวิตของมัน ทำได้เท่านี้เหรอคุณคิดอย่างนี้เหรอคุณทำแบบนี้เหรอ ใครที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ใครที่ลงมือทำเรื่องนี้ใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ น่าจะแสดงความรับผิดชอบแต่ผมเชื่อว่าคนผู้นี้ไม่มีวันรับผิดชอบหรอก แล้วถ้าพรรคการเมืองไหนกลุ่มการเมืองไหนเห็นดีเห็นงามกับที่สิ่งที่กระทำแบบนี้ ก็ไม่ต้องไปเลือกมันแล้วครับ ขนาดเรื่องแค่นี้ยังคิดไม่ได้ ขนาดเรื่องแบบนี้ยังทำยังยังไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี ไม่เป็นไรนะครับสำหรับ ผู้ที่ชุมนุมประท้วงกลุ่มนี้จะออกมาด่าผมจะออกหาว่าผมดราม่าจะอย่างนั้นอย่างนี้เอาเลยครับเต็มที่ว่ากันไปผมไม่ผมก็พร้อมอยู่แล้วล่ะครับแต่เรื่องนี้ผมรับไม่ได้นะปกติการชุมนุมประท้วงเนี่ย ผมจะไม่ค่อยเข้าไปยุ่งอะไรจะไม่ค่อยมาพูดอะไรมากมายนักถ้าอยู่ในกรอบ เพราะผมก็ถือว่าท่านก็มีเสรีภาพของท่าน แต่มันไม่ใช่เสรีภาพที่จะไปทำแบบนี้ ไปทำลายทำร้ายจิตใจกันแบบนี้ ลองเปลี่ยนใหม่นะ จากหมูเป็นลูกของพวกคุณบ้าง ก็สัตว์มันก็มีสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะ สารภาพเลยวันนี้สภาพจิต ยังปล่อยวางไม่ได้เพราะว่าคิดปั๊บมันพอเราจะเขียนกลอนมันก็แวบขึ้นมาแวบขึ้นมานะฮะนะนะครับคุณจินบอกว่าขอบใจอาจารย์วันขอบวันนี้ชอบอาจารย์จากผู้นี้ถูกใจมากโอ้แรงแบบนี้นะเนี่ยเกรงใจมากเลยนะครับนะฮะคุณปาจรีบอกที่อังกฤษนะครับนะฮะขอให้ไทยที่ไทยมีไหมเรื่องนี้ครับพวกของ อาร์ เอส พี ซี เอ เออผมไม่มั่นใจนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วเรามีกฎหมายรองรับน่าจะได้ดำเนินการซะ ผม ไม่มีความรู้ และไม่มีประสบการณ์เรื่องการฟ้องร้อง ในการทรมานสัตว์ว่าจะเป็นอย่างไร ก็ขอนะครับใครที่มีความรู้เรื่องนี้ ฟ้องเถอะครับ อย่าให้มันทำแบบนี้อีกเลย ถ้ากฎหมายยังทำอะไรมันไม่ได้ ผมก็เชื่อว่า เวรกรรมใน พุทธศาสนา จะเป็นตัวย้อนกลับไปหาเขา ในพุทธศาสนา ได้เขียนเรื่องนี้ ว่าต้องไม่ไปเบียดเบียนสัตว์ และเป็นการเบียดเบียนที่ไม่มีความจำเป็นต้องเบียดเบียนเลย นะฮะ ขอให้มันได้รับผลที่มันทำให้ได้รับผล จากสิ่งที่กระทำไม่ต้องไปแช่งเขานะครับเพราะในพุทธศาสนาบอกว่าไม่ต้องแช่งครับทุกคนล้วนมีกรรมเป็นของตัวเอง เมื่อทำก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น เอาละครับวันนี้ขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับที่ ติดตามรายการแล้วก็กราบขออภัยแฟนรายการอีกครั้งนะครับวันนี้ อาจจะ พูดด้วยอารมณ์ไปสักนิดหนึ่งนะครับพรุ่งนี้จะปรับอารมณ์ใหม่นะครับวันนี้ขออภัยจริงๆนะครับและยิ่งได้ยินข่าวแบบนี้บ่อยๆซ้ำๆมันก็เลยรู้สึกไม่ไหวละ ฝากแฟนรายการของอาจารย์นะครับ ช่วยแชร์คลิปหน่อยนะครับช่วยแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆครับ นะครับเผื่อผู้ที่เขามีความรู้ มีอำนาจที่จะดำเนินการคดีได้จะได้ทำให้เรา แล้วถ้าเกิดมันไปถึงหูคนที่มันลงมือทำเผื่อมันจะมีสำเนียกสำนึกขึ้นมาบ้าง เผื่อมันจะดวงตาเห็นธรรมบ้าง ช่วยกันแชร์หน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ